สวัสดีครับวันนี้ฮะผมออกกลางคืนอีกแล้วช่วงนี้จะมีงานกลางคืนถ่ายรูปบ่อยนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้จะดิวกับน้องโด้ไว้นะฮะตากล้องประจำตัวไปแล้วยึดมาจากใครก็ไม่รู้นะก็ วันนี้นะผมมาอยู่สถานที่หนึ่งในพัทยาอยู่ตลาดน้ำสี่ภาคเอาง่ายๆเลยก็ดูจากข้างหลังนี่ มิล่านะแล้วก็มี E46 หันไปมองเนี่ย M ด้วยนะ เดี๋ยวต้องถามเจ้าของรถนะครับวันนี้ผมอยู่บ้านของน้องบอสนะก็ ในบ้านนี่เห็นแล้วมีของเล่นเยอะด้วย วันนี้มาถ่ายรูปเล่นกันเดี๋ยวไปดูว่า มาถ่ายรถอะไร นะถ่ายกี่คันโดนี้ ถ่ายหมดเลยไหม
ถ่าย นี่ด้วย
ไม่ถ่ายนี่เหรอ
นี้เดี๋ยวเด็กนิดหน่อย
พี่ ครบโคตรครบเลยนะเล่นรู้ใช่ป่ะ
ไม่รู้
โอ้โหแม่งนอกมาแล้วเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ผมมาถ่ายรถอะไรแสงอาจจะน้อยนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้เราเน้นแสงมืดเหมือนเดิมนะครับก็ นี่ผมนั่งขัดสมาธิอยู่เลยเนี่ยรถแม่งเล็กจัดอะดูดิ นะ ก็เดี๋ยวไปชมว่ามีรถอะไรยังไงบ้างเนาะไป นี่ครับ เป็น Lamborghini Gallardo นะครับ Gallardo
ก็คือประกันปลอม
ใช่ไหมโด มันใช้คำว่า Gallardo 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 นะสักโดหนึ่งอ่ะอ้าวเห็นถามคนชื่อโดไงก็เลยต้องแม่ ก็วันนี้โดมาถ่ายเหมือนเดิมฮะ ช่างภาพสายมืดของเรา ที่ถ่ายมืดเนี่ย ผมมาเฉลยในคลิปนี้เลยนะเนี่ยเห็นมืดๆอย่างเงี้ยเนี่ยโดนั่งถ่ายอยู่ ที่ถ่ายมืดเนี่ยไม่ใช่ว่า อยากถ่ายมืดนะ กลางวันเลี้ยงลูก เมียทำงานไงกลางวันเลี้ยงลูกออกได้กลางคืนอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ
ไม่ขำนะ
อันนี้ไม่ขำไม่ขำอันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงเลยครับ
ออกแนวเศร้าด้วย <laughs> งาน meeting กลางวันกูอดไป
น้ำตาจะไหล
ต้องมากลางคืนนี่ แม่ งานสัตว์ Gallardo เดี๋ยวเราค่อยถามเจ้าของรถว่ารถคันนี้สเปคมันเป็นยังไงอะไรยังไงเพราะว่าเอาจริง supercar นี่ผมไม่ค่อยถนัดเลยผมถนัด รถ 90 ญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่ด้วยได้ยุโรปก็ได้แค่พวกเบนซ์ BM นิดหน่อยนะที่เหลือก็อาจจะได้ไม่เยอะแล้วที่เนี่ย เดี๋ยวมี 911 คันหนึ่งแล้วก็ ที่แต่ที่ผมชอบเนี่ยคือ มิล่า เดี๋ยวไปดูว่ามันมีอะไรยังไงเห็นมี M3 E46 ด้วย บอสนี่ M3 ใช่ป่ะ อ๋อไม่ M เหรอทำเหรอ อันนี้น้องบอสฮะเจ้าของทั้งหมด
ครับ ครับ อ๋อไม่ใช่มีคันเดียวพอ
คันเดียว
ของที่บ้านทั้งนั้นเลย
นี่รถที่บ้านนะรถที่บ้านอ่ะดูครับดู ผมเปิดคลิปที่มีล่าเลยนะเพราะผมชอบมีล่า คันนี้ผมเห็นบ่อยผ่านหน้าร้านประจำ เราชอบรถเบนซ์นั่นเลยเรื่อย นี่นู่นมี 911 Carrera S ไอ คันนี้ เขามาออกเสียงว่าไกยาโดแกลาโด
กา กาลาโด
กาลาโด อันนี้มันเป็น LP
น่าจะ500อะไรตัวแรก
ตัวแรกใช่ไหมอ๋อแต่นี้มันขีด4อยู่แล้วป่ะ มันขับ 4ใช่ป่ะ
ตัวนี้ ขับสี่พี่
ก็เป็นขีด4มันน่าจะเป็น540อะไรป่ะวะ
นี่ตัวแรกเลยพี่
เหรอ
ใช่
อ๋อ
ห้า500หรือ510เนี่ยพี่
อ๋อคันนี้คือเราใช้อยู่หรือเปล่าหรือ
คุณพ่อใช้ครับแต่ว่าก็คือก็ขับได้นะ
อ๋อนี่รถคุณพ่อนะ ขับได้ทุกคันแหละถูกไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ขับแล้วมันเหนื่อยครับ
เอาเหรอทำไมอ่ะ
feel มันไม่มันต่างกับ Porsche นะครับ
เอาเหรอขับ Porsche ดีกว่า
ใช่ครับ
หรือ Porsche มันใหม่กว่าหรือเปล่า
ผมคงประมาณ
เอาเหรออืม
<laughs> แต่ว่ามันขับมันก็ขับสนุกนะครับแต่
อืม
มันต่างกันครับ
อ่าฮะอ่าฮะอันไหนแรงกว่ากัน
Gallardo แรงกว่าครับแต่
เอาเหรอ
วิ่งดีกว่าครับ
วิ่งดีกว่าด้วย
ครับ
ระหว่างนี้พาไปดู Porsche หน่อยดิพาไปดู Porsche หน่อย
ครับ
มาแล้วมาถึงกูล็อกคอถ่ายคลิปเลยไม่รู้อ่ะ
ถ่ายคลิปเลย
ล็อกคอเลยเอาเลย
ครับ
อันนี้คือ 911 Carrera
ใช่ครับ Carrera S ครับ
S อันนี้เป็นโฉม
99 991.1พี่
99.1อ๋อยังไม่ใช่จุด2นะจุด2มันก็คือมันเพิ่งหมดไปถูกป่ะ
ใช่
ก่อนจะเป็น 992
อันนี้เป็น NA ครับไม่เทอร์โบครับ
เอาเหรอ อ๋อถ้าเทอร์โบมันจะต้องเป็นเทอร์โบ S อะไรอย่างนี้ถูกไหม
อันนี้ตอนนี้มัน9 991.1.2อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเทอร์โบหมดแล้วครับ
อ๋อเหรอ
เออ
<sighs> งงมันจริงๆเลย
ครับ
งงอ่ะกับ gen ของมัน
ครับ
อ๋อแต่อันนี้มันไม่มีเทอร์โบใช่ไหมมันก็แต่ก็ยังก็ขับสนุกอยู่
ใช่ ก็ขับสนุกนะครับ
เหรอเกียร์เกอร์อะไรก็มันก็เป็นเกียร์เดียวกับ
เป็น PDK แล้ว
PDK แล้วก็เป็นเกียร์เดียวกับพวกเทอร์โบ
ใช่ครับ
อ๋อ ไม่พี่ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้หรอกเพราะว่า
ครับ
พี่เล่นแต่รถ 90 เก่าด้วย
ครับ
เล่นแต่ J แต่ SR ใช่ไหมก็เลยไม่มาเจอพวกนี้กันอ๋ออันนี้มันปีอะไรเนี่ยบอส
13ครับพี่
อ๋อ13เนอะ นี่เราทำอะไรไปบ้าง ได้ทำอะไรไหมหรือว่า
มีเดิมๆเลยครับไม่ได้ทำอะไรเปลี่ยนท่อไปท่อปลายหลังไปอย่างเดียวครับ
อืม อ๋อ แล้วตอนซื้อมาเราเลือกเป็น option เอาใช่ไหมหรือยังไง
ใช่ครับ
แบบที่เขาไปนั่ง config อย่างนั้นน่ะเหรอใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ไอ้นี่เปิดหลังคาได้
ใช่ครับมีสลูปครับ
อ๋อมันเป็นสลูปมันเป็นยกสลูปไม่ได้ยกเป็นทาก้าเนอะ
ยกสลูปขึ้นครับ ใช่ครับ
อ๋อมันมองแล้วแม่งเหมือนแม่งยกทั้งแผงเลยอะ
มันจะยกยกยกออกไปอย่างเงี้ยครับ
เนี่ย
ขึ้นไปอย่างนี้เลย
อ๋อคือโอ้ ไม่เหมือนมันเหมือนมันยกไปทั้ง
ใช่มันจะขึ้นไปมันจะครึ่งเดียว
แทบทั้งหลังคาเลยไงคืออย่าง ปกติสลูปรถมันเหมือนจะเหมือนมันต้องหลังคามันเข้าไปถึงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็แค่เหลี่ยมนี้ไงแต่อันนี้แม่งมาสุด สุดนี่เลยอ่ะ นี่อ่ะเดี๋ยวคืนนี้เรามาถ่ายคันนี้ด้วยนอกจากคันนู้นนะคันนู้นนี่รถคุณพ่อนะไม่ค่อยได้ขับเลยสตาร์ทยากด้วยใช่ไหม
อ๋อสตาร์ทยากเลย
<laughs> นี่
ตั้งใจจะมาถ่าย
พี่ตามพี่ทอมไปด้วยนะ ไม่รู้เขาจะมาเปล่า
มาไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันเห็น
เออยังไม่ได้ทักหาแกเลย
พี่คุยกันตั้งแต่กลางวันแล้ว แต่เดี๋ยวรอเห็นว่าจะพาแฟนไปกินข้าวมั้ง เดี๋ยว
แต่แกกับอยากจะมาอยู่
ปล่อยเขาก่อนถ้างั้นปล่อยเขาก่อนเดี๋ยวว่ากันแกยังบ่นอยู่เลยตอนแรกอาทิตย์หน้าไม่ใช่เหรอวะ
อยากได้รูปพี่
<laughs> โอ้ยโอยเขาอยากถ่ายคู่
อ๋อ
เขาอยากถ่ายคู่แต่เหลี่ยมนี้พี่ว่าได้ว่ะ ถ่ายคู่สบายเลย
ครับ
โอเคงั้นตามนี้เดี๋ยวอาจจะมีกลางวันอาจจะไปขอนั่งถ่ายคลิปหน่อย
ได้ได้ครับพี่
พาซิ่งหน่อยพาซิ่งพาซิ่ง
ได้ได้เลยครับ
พาซิ่งนะโอเคโอเคขอบคุณน้องบอสมากครับครับครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ประมาณนี้นะ วันนี้เดี๋ยว ขอตัวกันก่อน เดี๋ยววันหลังผมจะให้บอสพาไปนั่งคันนี้เล่นกลางวันกลางวันนะ เดี๋ยวค่อยมาดูคลิปนั่งเล่นกัน โอเค วันนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดแชร์ สั่นกระดิ่งให้Farr PitStop ด้วย ฝากตากล้องของผมไว้ด้วย นะ ยังไงก็ฝากติดตามครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย